มันชัยกุลสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ teacher นัทนะครับในรายวิชาดนตรี เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติอูคูเลเล่ของป .สี่ แล้วก็ป .ห้า นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ พานักเรียน เล่น ปฏิบัติอูคูเลเล่นะครับ ซึ่ง teacher ก็ให้ใบงานไปแล้วนะครับ ใบงานนะครับก็คือ อาจะเป็นตารางคอร์ดนะครับป .สี่ ก็จะได้เขียนชื่อคอร์ดใส่นะครับ ส่วนป .ห้า นะครับก็จะได้ ตารางแล้วก็มีชื่อคอร์ดนะครับ แต่ให้เราใส่จุด ที่ teacher กำหนดไว้ให้นะครับ มันเป็นยังไงนั้นเดี๋ยว teacher ก็จะสอน ในครั้งนี้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของใบงานนะครับ อันนี้ teacher ยกตัวอย่างของป .สี่ นะครับ ส่วนของป .ห้า นะครับ ก็ teacher แจกไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าพวกเราน่าจะได้ครบทุกคนแล้วเนาะ ครับของป .ห้า ซึ่ง teacher ก็เอาของป .สี่ มาให้ดูก่อนนะครับ ของป .สี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ teacher พูดไปข้างต้นนะครับ ก็จะมีทางด้านของ ตารางมาให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่เติมนะครับว่าเป็นชื่อคอร์ดอะไรคอร์ดอะไรครับ ซึ่งในคาบนี้ teacher ก็จะสอนนะครับ สอนวิธีการดูคอร์ดแล้วเราก็จะได้รู้ว่าคอร์ดมันจับยังไงนะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ตัวอย่างก็คือนี่ครับ A minor นะครับ A minor อ่ะ มันจับยังไง เดี๋ยว teacher ก็จะสอนนะครับ ว่าวิธีการดูตารางคอร์ดนั้นดูยังไงนะครับ ส่วนที่ใครนะครับที่มีอูคูเลเล่นะครับ สามารถมาทดลองจับได้เลยนะครับ ครับต่อไปนะครับ teacher ก็จะเข้าเรื่องนะครับ เรื่องที่ teacher จะสอนก็คือในเรื่องของการดูคอร์ดนะครับ การดูคอร์ดดูยังไงนะครับเดี๋ยว teacher ก็จะเอาเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ เอาภาพขึ้นมาให้ดู ซึ่ง การดูคอร์ดนะครับ คอร์ด ช่องของอูคูเลเล่นะครับ มันจะเป็นลายตั้งนะครับ นักเรียนคงจะเห็นแล้วเนาะนะครับ แล้ว วิธีการดูนะครับ teacher ก็จะยกอูคูเลเล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยว ให้นักเรียนดูตามนะครับ ดูในตารางแล้วก็ดูอูคูเลเล่ที่ที่ teacher ถือไว้นะครับ ตาราง ที่มันตั้งลงนะครับ เปรียบเสมือนกีตาร์ที่ teacher ตั้งไว้แบบนี้นะครับ อ่าให้ นักเรียนดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงวิธีดูดูยังไงนะครับซึ่ง เส้นสายสุดของตารางนะครับหมายถึง เส้นนี้ครับสายที่หนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งของอูคูเลเล่ เส้นต่อไปของตารางนะครับหมายถึงสายที่ สองของอูคูเลเล่ครับ ส่วนเส้นที่สาม นะครับหมายถึงเส้นที่สามของอูคูเลเล่นะครับ และเส้น สุดท้ายนะครับ หมายถึงเส้นที่สี่ของ อูคูเลเล่นะครับ ซึ่งเส้นที่สี่สายที่สี่ของอูคูเลเล่นะครับมันจะเสียงสูงที่สุดนะครับ อ่าเห็นไหม เสียงก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ teacher ก็จะพูดถึงเรื่องของคอร์ดนะครับ คอร์ดนะครับ อ่าคราวนี้นะครับเรามาดูช่องแต่ละช่องของมันหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึง ช่องที่หนึ่งนะครับที่ teacher ขีดไว้นะครับหมายถึงช่องนี้นะครับช่องที่หนึ่งของมันนะครับก็คือช่องนี้ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองนะครับช่องถัดมาของตารางนะครับหมายถึงตัวนี้ครับ ช่องที่สองนี่นะครับช่องที่สามของตารางหมายถึงนี่ครับ ช่องที่สี่ของตารางก็หมายถึง ช่องที่สี่ของของตัวอูคูเลเล่นะครับ คราวนี้นะครับมาดูจุดกันนะครับ จุดนะครับ จุดหมายถึง ให้เรานะครับใช้นิ้วไปจับ ตรงจุดนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C คอร์ด C จุดของมันนะครับจะมีแค่จุดเดียวนะครับหมายถึงว่าเราจะใช้แค่นิ้วเดียวนะครับ ยกตัวอย่างคอร์ด C นะครับ คอร์ด C จุดของมันจะอยู่ที่สายที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ช่องที่สามนะครับโดย teacher ก็จะใช้นิ้วกลางนะครับในการจับนะครับ อพอจับแบบนี้ปุ๊บลองดีดดูครับ อ่า อันนี้ก็คือคอร์ด C นะครับ ต่อไปนะครับคอร์ด A minor นะครับคอร์ด A minor ก็จะเป็น จุดเดียวเหมือนกันถ้าจุดเดียวแสดงว่าใช้ แค่ นิ้วเดียวนะครับ ใช้แค่นิ้วเดียว คอร์ด A minor นะครับ จุด จะอยู่ตรงที่สายที่สี่นะครับสายที่สี่ก็คือสายนี้นะครับ อ่าสายที่สี่ก็คือสายนี้นะครับ ให้เราใช้นิ้วกลางนะครับ สายที่สี่จุดมันอยู่ช่องที่สองให้เราใช้นิ้วกลางนะครับมาที่สายที่สี่ครับสายนี้แล้วก็หาช่องที่สองครับช่องที่สองอยู่ไหนหนึ่ง สองนี่ครับช่องที่สองนะครับ อ่าเราลองดีดดูครับ อ่าคอร์ดแรกที่ teacher ให้ก็คือคอร์ด C นะครับ แล้วก็มา A minor นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับ ก็คือคอร์ด F นะครับ คอร์ด F นะครับคล้ายๆกับคอร์ด A minor เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มจุดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือมี สอง จุดนะครับสำหรับคอร์ด F นะครับ คอร์ด F จุดแรกที่ teacher จะพูดก็คือสายที่สายที่ สี่ ช่องที่สองนะครับ เหมือนกับ A minor เลยนะครับ แสดงว่าเราก็เอานิ้วกลางเนี่ยจับช่องที่สายที่ สี่ ช่องที่ สอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วให้เราเพิ่มนิ้วชี้เข้าไปครับ เพิ่มนิ้วชี้เข้าไปตรงไหนครับ สายที่สามขออภัยครับสายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ถ้าดูตามตารางนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงก็เป็นประมาณนี้ครับอ่าต่อไปครับ ต่อไปคอร์ดคอร์ด G นะครับ อันนี้นะครับก็จะเพิ่มจุดมาเป็น สาม จุดแล้วนะครับ การจับมันก็จะยากขึ้นนะครับ คอร์ด G นะครับ ดูตามตารางเลยนะครับ คอร์ด G teacher จะเอาสายที่ สาม ก่อนนะครับ สายที่ สาม ช่องที่ลองนับดูนะครับ ช่องที่สองนะครับ ช่องที่ สอง ให้เราใช้นิ้วชี้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับนะครับ สายที่ สาม ช่องที่สองนะครับ ต่อไปครับ สายที่หนึ่งช่องเดียวกันนะครับ แต่สายที่หนึ่งนะครับดูตามจุดนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ สายที่สองช่องที่เท่าไหร่ครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามให้เราใช้นิ้วนางนะครับ จับลงไปสายที่สองช่องที่สามนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าคอร์ด G นะครับ คอร์ด G major นะครับ หรือว่าคอร์ด G นั่นแหละนะครับ ตอนนี้เราได้สี่คอร์ดแล้วนะครับทำไม teacher ถึงกำหนดนิ้วนะครับ เพราะว่าเวลาจับเวลาเปลี่ยนนะครับที่ teacher บอกนะครับ มันจะง่ายมากนะครับ โดยนี่ครับคอร์ด C มา A minor นี่ครับเปลี่ยนนิ้วมาง่ายๆครับ แล้วก็เพิ่มนิ้วชี้มาเป็น F นะครับ แล้วก็มา G นะครับอ่าเวลาเปลี่ยนนิ้วมันก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับอ่าและคอร์ดสุดท้ายนะครับในวันนี้ที่ teacher จะสอนนะครับ ก็คือคอร์ด E minor นะครับคอร์ด E minor ดูตามตารางเลยนะครับ E minor นะครับจุดแรกนะครับ E minor จะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดแรกนะครับจะอยู่ที่สายที่หนึ่งเลยนะครับ สายที่หนึ่งช่องที่สองครับ ช่องที่สองอยู่ไหนครับหนึ่ง สองนี่นะครับ ช่องที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ สายที่สอง ช่องที่สามนะครับช่องที่สามอยู่ไหนหนึ่ง สอง สามนี่นะครับ ต่อไปนะครับสายที่สามช่องที่สี่นะครับก็คือช่องนี้นะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าคอร์ด E minor นะครับ เรียงกันไปเรียงกันไปเลยนะครับ ก็ได้ครบทุกคอร์ดแล้วนะครับ ครับและสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปที่ teacher นะครับได้สอนไปนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับจะเข้าใจนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจนะครับให้เราลองกรอกลับไปดูใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับดูสักสองรอบสามรอบแต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับทักมาหา teacher ได้นะครับ เดี๋ยว teacher นะครับจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่เข้าใจเยอะ teacher ก็อาจจะต้องทำคลิปเพิ่มนะครับ เพื่ออธิบายว่าวิธีการดูคอร์ด แล้วเราเอามาปฏิบัติจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เผื่อนักเรียนไม่เข้าใจ teacher ก็จะ อัดเพิ่มเติมนะครับ หวังว่า นักเรียนทุกคนนะครับจะได้ความรู้ ในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ครับก็ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับ เวลาที่จะออกจากบ้านไปไหนมาไหนนะครับอยากให้พวกเรานะครับ สวมแมสด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับหมั่นล้างมือทำความสะอาดตัวเองนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้อง ออกจากบ้านก็ได้นะครับก็เรียนออนไลน์นะครับ วันหนึ่งที่เราเรียนก็ไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่เรา มาเรียนที่โรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ พยายามที่จะทำงานนะครับตามงานตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ teacher ก็มีเรื่องมาฝากแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ